สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านรถไถรถเกี่ยวมือสองของคูโบต้าจังหวัดสุรินทร์นะคะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์ค่ะ ตั้งอยู่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ลูกค้าสามารถโทรสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก เซลพลอยร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเซลพลอยก็จะมาอัปเดตนะคะ ลูกค้าพารีวิวพาชมนะคะ รอบคันเลยสำหรับ สี่สิบ แรงม้าคันนี้นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที รถปี หกสาม ค่ะ คันนี้รถปี หกสาม นะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ คลัตช์ยังไม่เคยตัดนะคะ ลูกค้าไม่มีจุดรั่วซึมค่ะ เช็คให้รอบคันพร้อมใช้งานนะคะ ราคาเปิดตัวนะคะ พร้อมอุปกรณ์ สาม รายการเลย ใบมีดด้านหน้าผานไถโรตารี่นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ รถไถไว้ใช้งานนะคะ งบประมาณนี้นะคะ ลูกค้าราคาคุยกันได้ต่อรองราคาได้ที่หน้าร้านเลยนะคะ ได้อุปกรณ์ครบชุดนะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเลยสำหรับคันนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าชั่วโมงนะคะ ลูกค้า หนึ่งพันห้าร้อย กว่าชั่วโมงนะคะ สภาพสวยเดิมนะเก็บรายละเอียดสีคันหน้าให้เรียบร้อยนะคะ สีท่อนบนนะคะ สีฝากระโปรงนะคะ ห้องโดยสารนะคะ บังโคลนเดิมๆค่ะ เบาะไม่มีฉีกขาดนะคะ หลังคาไม่มีแตกค่ะ สภาพเดิมมาจากรถเลยนะคะ จากโรงงานเลยนะนะคะ ลูกค้าเก็บแค่รายละเอียดสีคันหน้าให้นะคะ เล็กๆน้อยๆ สีสันสวยงามนะคะ เนื้อยางดีสีเส้นค่ะนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิม คลัตช์ไม่เคยตัดนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทย่อมเยาวมากนะคะสำหรับราคามาคุยกันได้ที่หน้าร้านค่ะ คันนี้ขายสดนะคะ ขายสดรับลูกค้ายื่นกู้ธกสสหกรณ์ทั่วไทยค่ะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทรนะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือโทรวิดีโอคอลมาดูได้นะคะ รีวิวตรงปกแน่นอนค่ะ ลูกค้านะคะ สามารถมาชมรถได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สาขาหนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก เซลพลอยยินดีต้อนรับลูกค้าทุกทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ แวะมาชมได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะ